ตำนานเสาชิงช้าเจ้าพ่อเขากาศักดิ์สิทธิ์ผลผลิตหลากหลายอ่างน้ำใหญ่ป่าสมบูรณ์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะอำเภอท่าตะเกียบเป็นหนึ่งใน 11 อำเภอของจังหวัดฉะเชิงเทราแบ่งการปกครองออกเป็น 2 ตำบล 47 หมู่บ้าน ประชากรประมาณ 47,000 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ อย่างเช่น ปลูกยางพารา ปลูกมันสำปะหลัง รวมถึงสวนผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ นอกจากนั้นเรายังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม กลุ่มทอผ้า ซึ่งในวันนี้เราจะไปลงพื้นที่กันนะคะ ในฐานะที่เราเป็นนายอำเภอผู้หญิงนะคะ เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันค่ะ แต่ความเป็นผู้หญิงนะคะ เรามีความอ่อนโยนนะคะทำให้เวลาการประสานงานในบางเรื่องเนี่ยเราสามารถทำได้ดีค่ะทำให้เราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะคะ จากในพื้นที่ค่ะ แล้วเรายังยึดมั่นในปณิธานนะคะ หน้าที่ของฝ่ายปกครองคือการทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้นค่ะ สำหรับในที่เที่ยวของอำเภอท่าตะเกียบนะคะ เรามีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ นอกจากจะท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วเนี่ยเรายังมีนะคะแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะคะ มีวัดนะคะที่มีความสวยงามนะคะ ต้องมาชมนะคะ ใครที่มาทางฉะเชิงเทรานะคะ ขอเชิญนะคะ มาเที่ยวที่อำเภอท่าตะเกียบค่ะ แล้วเจอกันค่ะที่นี่ท่าตะเกียบค่ะ